อ่ะได้ไหม 2 10 2 ยังทางนู้นใครมาก่อน
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้เลยทางนี้มาก่อน
ตอนนั้นมาก่อนครับ
ลูกค้ารู้ไหม
ครับให้พี่แกก่อน
ยายไม่ได้ดูจ้า
ผมมาหลัง
ว่าแต่ความปล่อยให้กรอบๆแต่ไม่หนีบจับก็จับไม่ได้ ไม่ทันใจ นี่ของเดียวเนาะ ไม่เอา นี่ก็เอาใส่ ร้อนร้อนร้อน
ร้อนขายดีลูกค้ารอ
แล้วแต่จังหวะ
<laughs> ใจจะจังหวะเนาะครับ
ช่วงว่างก็วางช่วงแต่ก็โดยมากมีแต่รอนิดหน่อยนี่แหละ
ครับ ครับรอได้รอได้ของอร่อยต้องใจเย็นๆ
ใจเย็นๆขนม อันนี้ก็โรงพยาบาลก็สั่ง
<laughs> อ๋อครับ
300 ให้เอาไปส่งเขาด้วย
อ๋อ
ยังไม่ได้ไปให้
อันนี้ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขายมา40 กว่าปีแล้วค่ะเข้า50 แล้วมั้ง
40กว่าปีเนาะ ครับ
ลืม
เอาสองกล่องค่ะ
อ่า
เท่าไหร่ครับ
40 บาทค่ะ ค่ะอีกคู่หนึ่งได้แล้ว ที่ไหนไม่ได้ขาย
อ๋อครับ
มัวแต่เมียเขาคลอดลูก
<laughs> ครับ
เมียคลอดลูก
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วอันนี้หนึ่งขนมครกสอง
ว้าวของอร่อย